สวัสดีส่งท้ายเดือนสิงหาคมครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็สิ้นเดือนสิงหานะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ก็เหลือเวลาอีก สี่ เดือนจะสิ้นปี พรุ่งนี้ก็เป็นวันหวยออก <laughs> ก็ ไม่อยากจะบอกว่ามันพิสูจน์ได้หรือเปล่า มันพิสูจน์มานานแล้ว ไอ้เรื่องเงินบุญเงิน ยู บี ไอ เงินอะไรจากฟ้าเงินอะไรมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ มันก็มันน่าจะพิสูจน์มาได้หลายปีเลยนะ แต่ผมก็จะพูดอยู่เรื่อยๆ บางคนบอกคุณอเนกหยุดหยุดพูดสักทีนึง ผมก็บอกตลอดว่าผมเนี่ยจะหยุดก็ต่อเมื่อ ผู้ใหญ่บอสหัวสายไปแถลงข่าวออกอากาศทั่วประเทศว่าเงินมีจริง นะครับ จะเป็นพวกกระทรวงการคลังก็ได้แบงก์ชาติก็ได้ หรือว่าตามสื่อต่างๆก็ได้นะครับ ถึงจุดนี้ผมก็จะหยุดพูด นะครับ ก็ไม่ไปแถลงกันสักทีหนึ่งนะ อ่ะก็มาคุยถึงเรื่องนี้ต่อนะครับ คือผมไม่มีความเชื่ออยู่อย่าง ไม่รู้ทุกคนเชื่อเหมือนผมหรือเปล่า ผมมีความเชื่อแล้วผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ ผมว่าไอ้คนเราเนี่ยจะรวยเนี่ย มันต้องมีเหตุแห่ง เหตุแห่งความรวย มันไม่ใช่อยู่ๆมันจะ เงินจะหล่นจากฟ้ามาทำให้คุณรวยได้นะครับ ผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เชื่อว่า รวยมันจะไม่มีเหตุแต่มันต้องมีเหตุ แม้กระทั่งวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ หลายคนอาจจะมีเหตุแห่งความรวย แต่ไม่ทุกคนไงนะครับ บางคนอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าหรือแม้กระทั่งถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ต้องมีเหตุ คือคุณก็ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมครับ ซื้อหวย แต่ แต่ไอ้เงินบุญเนี่ยมันมีเหตุแห่งความรวยไหม คุณเชื่อไหมว่า ที่คุณโอนมาให้เขาเนี่ย บอสหัวสายเนี่ย เขาจะทำให้คุณรวยได้ มันมีเหตุไหมครับ มันไม่มี มันเลื่อนลอยอ่ะนะครับ มันไม่มีเหตุแห่งความรวยรวยขึ้นมาเลยนะ ที่เราจะรวยขึ้นมาได้จากไอ้การที่โอนเงินไป หลักร้อยแล้วได้หลักล้าน นะครับ แถมบางทีเนี่ยมันไม่ได้โอนแค่ร้อย มันโอนเป็นพันนะ มันก็จะมีโปรเรื่อยๆ หลอกหลอกเราอยู่เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายมันก็ไม่ได้ นี่อีกสี่เดือนจะสิ้นปีแล้ว ยังไงครับ ถ้าถ้ายังไม่ตาสว่างก็ต้องรอโปรปีปีหน้านะครับ คุณก็จะถูกหลอกข้ามปีไปเรื่อยๆ ถูกไหม ซื้อหวยยังมีความหวังนะครับ ยังมีเหตุแห่งความรวย ไอ้การที่ซื้อโปรเงินบุญเนี่ย คือผมก็ยังมองไม่ออก ว่ามันมีเหตุอะไรที่ทำให้รวยได้นะครับ บางคนบอกว่า คุณอเนกถ้าไม่มีเงินเนี่ยชีวิตผมไม่ดีขึ้น อือหือ คุณไม่เชื่อตัวเองว่าคุณจะทำได้นะครับ คุณปล่อยให้อะไรครับ จริงๆเนี่ยคุณรวยได้ คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่คุณให้บอสหัวสายเนี่ย มานะครับ มาบังคับมาบังคับให้คุณฟังเสียงในสมองสมองของคุณเองอะว่าว่าคุณทำไม่ได้ คุณไม่ได้รวยไม่ได้นะครับแต่เสียงในสมองของคุณเนี่ย ที่คุณไม่เชื่อว่าหัวสายเนี่ย เขาสั่งคุณไงสั่งคุณว่าเอ้ย ชาตินี้คุณรวยไม่ได้ ชีวิตคุณดีขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเงินบุญถ้าไม่มีถ้าไม่มีบอสหัวสาย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง ตัวพวกนี้ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ถึงเวลาหรือยังที่ตาสว่างนะครับแล้วก็ อยากจะเตือนทุกคนนะครับคนเราจะรวยคนเราจะ มีชีวิตดีขึ้นเนี่ยนะครับ มันต้องมีเหตุ มันต้องมีเหตุ มันไม่มีทางที่จะรวยขึ้นมาลอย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 ได้นะครับ คุณถูกหลอกแล้วครับ ก็ฝากไว้คิดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หนึ่งกันยายน นะครับ คนซื้อหวยก็มีความหวัง นะคนซื้อโปรเงินบุญก็ คงได้แต่ฝัน ที่ไม่เป็นจริงโอเคครับผม